เดี๋ยวแพรจะซับหน้าให้ดูกันเลยนะจ๊ะว่าหน้ามันเนี่ยมีความมันขนาดไหนนะ โหรองพื้นคือดีมากเลยอะแล้วดูความมันดิ สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาเจอกับแพรที่ช่องแพรรี่ Official อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาแบบหน้าสดอีกแล้วนะคะ ทุกคนไม่ต้องตกใจกันนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวไอเทมตัวหนึ่งที่ออกใหม่ล่าสุดเลยนะจ๊ะทุกคน ซึ่งไอเทมตัวนี้นะคะเป็นไอเทมพูดเลยละกันเป็นไอเทมแบบรองพื้นนั่นเองนะคะ ที่ต้องบอกว่าใครที่แบบผิวแพ้ง่าย ใครที่ มีปัญหาเรื่องสิวอะไรเงี้ยใช้ตัวนี้ได้อย่างแน่นอนเลยนะคะไอเทมตัวนี้จะเป็นตัวอะไร เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะคะแต่ก่อนจะไปดูคลิปกันนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ให้แพรด้วยนะคะ แล้วเวลากดกระดิ่งแล้วเนี่ยอย่าลืมกดรับข้อมูลทั้งหมดจากช่องด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากแพรเนาะถ้าใครกดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ BK Sensi Foundation Acne BB SPF 50 บวก PA บวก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  ตัวนี้เขามาด้วยกันทั้งหมด 4 บวกเลยนะคะทุกคนและที่สำคัญสังเกตดีๆว่าเขาเขียนว่า SPF 50 บวกด้วยนะคะ ทุกคนแสดงว่ามันต้องมากกว่า 50 เนาะ BK Sensi เองเนี่ยเขาเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่แยกตัวออกมาจาก BK Acne นั่นเองนะคะทุกคนน่าจะเคยได้ยินแบรนด์ BK Acne เนาะคือแบรนด์เนี้ยเขาเป็นแบรนด์ที่เด่นมากๆในเรื่องของสิวเลย ไม่ว่าจะเป็นที่มาร์คสิว BB หรือว่าจะเป็นพวกโคลนพอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกเลยว่าแบรนด์เนี้ยทำได้ดีมากเลยนะ แล้วตัว BK Sensi ตัวเนี้ยเขาเป็นแบรนด์ที่แยกออกมาจาก BK Acne นะคะ ก็ฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าในเรื่องของการกำจัดสิวอะไรเงี้ยมันต้องแบบเด่นอย่างแน่นอนเนาะหน้าซองเนี่ยเขาก็มีคำเคลมไว้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการคุมมัน ไม่อุดตันเป็นรองพื้น BB ที่ดูแลปัญหาเรื่องสิวโดยเฉพาะ และที่น่าสนใจเกี่ยวกับแบรนด์ตัวนี้เลยเนี่ยทางแบรนด์เนี่ยเขาบอกมาเลยว่าตัวนี้กันน้ำกันเหงื่อ ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบน แล้วก็ไม่มีสเตียรอยด์นะคะ ใครที่แบบผิวแพ้ง่ายหรือผิวติดสารอะไรพวกนี้สามารถใช้ตัวนี้ได้อย่างแน่นอนเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อ BB เขากันก่อนแล้วกันนะคะทุกคนเขาบอกว่าเนื้อ BB ตัวนี้เป็นเนื้อ matte แต่บางเบาเกลี่ยง่ายนะคะแล้วก็ไม่เป็นคราบด้วยนะคะทุกคนซึ่งเนื้อเขานะคะ ไม่เหลวนะ มันเป็นเนื้อที่ จับกันเป็นก้อนอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวก่อนนะลองปาดกัน เกลี่ยง่ายนะคะทุกคนแต่ว่าสีเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความสว่างเลยนะ ก็เดี๋ยวลองเทียบกันนะ เห็นไหมว่า มันมีความออกไปในโทนเหลือง แต่ค่อนข้างที่จะสว่างกว่าสีแพรไปสักนิดนึงเลยนะคะทุกคนนี่ขนาดลงที่มือนะคะ ก็ยังรู้สึกว่า ด้านนี้ก็สว่างแบบเห็นได้ชัดเลยนะ ด้านนี้ลง BB ด้านนี้ไม่ได้ลง BB นะคะทุกคนเดี๋ยวแพรจะ move ให้เห็นกันชัดๆเลยนะว่ามันมีความแตกต่างกันมากน้อยยังไงนะคะซึ่งมันเห็นชัดเจนเลยแหละว่าด้านนี้ลงด้านนี้ไม่ได้ลงนะเพราะว่าด้านนี้มันดูแบบมีความ bright ขึ้นมาสีมันเข้ากับสีผิวของแพรได้ดีเลยนะคะทุกคนแต่ว่า พูดตรงๆเลยละกันว่ามันไม่ได้ปกปิดอะไรมากมายนะซึ่งเดี๋ยวจะลองบิวเพิ่มอีกสักประมาณ layer หนึ่งนะคะเพราะว่าเนี่ยแพรไม่ได้บิวเพิ่มอะเห็นไหมว่ามันยังมีรอยพวกรอยดงรอยดำจากสิวอยู่นะผิวเนี่ยมันจะมีความปกปิดเพิ่มขึ้นไหมนะ หลังจากบิวเพิ่มแล้วเนี่ยนะคะบอกเลยว่าเขาก็ไม่ได้ปกปิดจนกระทั่งแบบมันหายไปเลยนะคะอันนี้ต้องบอกเลยว่าตัวรองพื้นหรือ BB ตัวนี้เองเนี่ยเขามีความบางเบานะก็ปกปิดได้ในระดับหนึ่งนะคะแต่ว่ามันไม่ได้แบบหายไปเลยนะทุกคนยังคงต้องพึ่งคอนซีลเลอร์อยู่ถ้าเกิดใครที่มีรอยคล้ำใต้ตาเยอะๆหรือว่ารอยสิวดำๆแบบนี้นะแพรก็ลองให้แล้วนะทุกคนว่ายังคงจะต้องใช้คอนซีลเลอร์อยู่นะคะแต่ว่าผิวที่ได้ตอนนี้มันมีความแบบดีเลยอะแล้วก็รู้สึกสบายผิวนะคะผิวมันดูแบบหายใจได้นะไม่ได้แบบรู้สึกว่ามันหนักหน้าจนหายใจไม่ได้นะคะทุกคนแพรลืมพูดถึงเรื่องกลิ่นนะคะหลังจากที่แพรลองเกลี่ยเขาไปครึ่งหน้าแล้วเนี่ยแพรยังไม่ได้กลิ่นพวกน้ำหอมแรงๆหรือพวกเคมีเลยนะทุกคนมันเป็นรองพื้นที่ไม่มีกลิ่นเลยนะคะอันนี้ก็สำหรับใครที่แบบไม่ชอบพวก BB ที่มันเป็นกลิ่นแบบฉุนๆอะไรอย่างเงี้ยน่าจะชอบตัวนี้กันด้วยนะคะเพราะว่าไม่มีกลิ่นเลยแม้แต่นิดเดียวนะดีเหมือนกันนะคะผิวที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนหลังจากที่ลองลงให้ดูครึ่งหน้าแล้วนะคะระหว่างด้านที่ลงแล้วก็ด้านที่ไม่ลงนะคะดูความแตกต่างกันอีกรอบนึงเนาะโอเคเดี๋ยวแพรไปแต่งหน้าให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะจ๊ะตอนนี้แพรแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ไม่ได้แต่งเยอะอะไรเพราะว่าไม่ได้ไปไหนกันซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะก็คิดว่าจะมีการเดินออกกำลังกายเพื่อจะดูว่าน่าจะมีความมันในระดับไหนกันนะคะทุกคนคือตอนนี้แพรไม่ได้ลงแป้งเลยนะคะเพราะว่าอยากจะดูว่าเขาจะมีการคุมมันได้ดีขนาดไหนแล้วส่วนตัวแพรเองเลยเนี่ยนะคะในฐานะที่แพรเนี่ยเป็นคนที่มีรอยดำจากสิวค่อนข้างเยอะนะคะแพรก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่ายังคงจะต้องใช้คอนซีลเลอร์ในการปกปิดรอยสิวแล้วก็พวกรอยดำอย่างเงี้ยอยู่เหมือนเดิมนะคะรู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้ช่วยปกปิดอะไรขนาดนั้นเนาะแต่ว่าเขาจะช่วยในเรื่องของการทำให้หน้าแบบมีความกระจ่างใสดูแบบ bright เนี่ยได้เลยนะคะโอเคเดี๋ยวแพรขอไปเปลี่ยนชุดออกกำลังกายให้เรียบร้อยก่อนละกันนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีตอนที่แบบสรุปปิดคลิปแล้วกันนะคะว่าหน้าเนี่ยมันจะมีความมันหรือว่าคุมมันได้ดีขนาดไหนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ กลับมาแล้วนะคะทุกคนหลังจากที่เราเดินออกกำลังกายนะคะเดินตรงแถวๆทะเลเนาะซึ่งตอนนี้นะคะเพื่อนๆก็น่าจะเห็นแล้วว่าแพรก็ไปเดินตั้งแต่แบบเย็นๆนะจนกระทั่งตอนนี้นะคะก็ประมาณ2 ทุ่มแล้วนะคะทุกคนรู้สึกว่าเหนื่อยเหมือนกันนะคือไม่ได้วิ่งนะเดินอย่างเดียวพูดอย่างนี้กันว่าคือตอนที่เราเดินเพื่อนๆก็น่าจะเห็นแล้วเนาะว่าเราเดินตรงที่มันเป็นทะเลใช่ปะและในเมื่อมันเป็นทะเลเนี่ยแน่นอนว่ามันจะต้องมีลมมีแบบละอองน้ำทะเลมีแบบความเหนียวอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนแล้วก็บวกกับเหงื่อด้วยอย่างที่แพรบอกไปเลยนะว่าแพรไม่ได้ลงแป้งเลยนะคะทุกคนแล้วดูหน้าดิเนี่ยมันยังไม่รู้สึกว่ามันมีความมันเลยนะคะเดี๋ยวแพรจะซับหน้าให้ดูกันเลยนะจ๊ะว่าหน้ามันเนี่ยมีความมันขนาดไหนนะคือ จะไม่ตัดตอนนี้ละกันเพราะว่าจะเช็ดไปเรื่อยๆคิดว่าก็ไม่ค่อยมันอะ ไม่มันจริงๆทุกคน ไป เช็ดไปเรื่อยๆ โหรองพื้นคือดีมากเลยอะ ทุกคนแต่ว่าแผ่นซับมันก็จะมีพวกรองพื้นติดออกมาบ้างนะคะแล้วดูความมันดิ มันแค่นี้เองอะทุกคนยังไม่ถึงครึ่งแผ่นเลยนะตอนนี้แพรก็ซับมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสรุปปิดคลิปกันนะคะหลังจากที่แพรลองใช้เจ้าตัวนี้นะตัวนี้เป็น BB รองพื้นที่ไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบนไม่มีสเตียรอยด์แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยนะคะทุกคนที่สำคัญเนี่ยตัวนี้กันน้ำกันเหงื่อเกลี่ยง่ายด้วยนะราคาที่แพรซื้อมาจากเซเว่นเนี่ยจะอยู่ที่49 บาทนะคะทุกคนซึ่งขอบอกเลยว่ามันดีมากๆแพ็กเกจเขาเนี่ยแน่นอนว่าเขาเป็นแบบซองนะคะเราก็สามารถที่จะพกเขาไปไหนมาไหนได้โดยที่เราแบบไม่ต้องกลัวว่าเขาจะแตกหรือว่าแบบแหกเลยนะทุกคนอันนี้ถ้าเกิดใครที่แบบลืมหรืออะไรยังไงก็สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นนะคะตัวนี้ทั้งสะดวกในการหาซื้อแล้วก็สะดวกในเรื่องของการพกพาโอเคนะคะคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจจะลองซื้อมาใช้นะคะบอกเลยว่าตัวนี้ดีมากๆเลยที่สำคัญอ่ะพี่ชอบตรงที่มันไม่มีกลิ่นด้วยอ่ะมันไม่มีกลิ่นรบกวนให้เรารู้สึกแบบ เวียนหัวมันเป็นกลิ่นที่ พูดว่ามันไม่มีกลิ่นเลยดีกว่าอยากให้ไปลองใช้กันดูนะคะแล้วก็ใช้แล้วเป็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะคะทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะและที่สำคัญอย่างที่แพรบอกไปเลยเวลากดกระดิ่งอย่าลืมกดรับข้อมูลทั้งหมดด้วยนะคะจะได้กลับมาเจอกันบ่อยๆนะเพราะว่าตอนนี้ YouTube อ่ะมันเริ่มแบบปิดการมองเห็นแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าคลิปแพรเนี่ยก็แบบคนดูแบบน้อยนิดมากเลยค่ะ <laughs> โอเคค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ